สวัสดีครับ ทันข่าวบันเทิงมาเลยครับ
คุณแม่ลูกอ่อนตั้งโต๊ะเแถลง บุ๋มปนัดดา ลูกเพิ่งสามเดือน ประกาศข่าวดีครั้งใหม่อีกแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ เป็นนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม อีกคนที่สวยสง่าสมมงสุดๆ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากบุ๋มปนัดดา ล่าสุดแม่บุ๋มได้ออกงานอีเวนต์แรกหลังจากที่คลอดลูกชายคนที่สอง ลุควันนี้บอกเลยว่าแม่ทั้งสวยและสง่าดุจนางพญาสุดๆ หลังจากจบงานแม่บุ๋มได้โพสต์ภาพของตัวเอง พร้อมเขียนแคปชั่นว่า ขอแถลงข่าวว่าบุ๋มท้องค่ะ เดี๋ยวล้อเล่น ลูกเพิ่งสามเดือนค่ะ ที่จริงนักข่าวตกใจที่เห็นแม่บุ๋มออกงาน เพราะหายจากงานอีเวนต์ไปเลยตั้งแต่มีน้อง แต่งานนางสาวไทยไม่มาไม่ได้ค่ะ และต้องมาสารภาพความจริงว่าไม่ใช่ไม่ออกงาน แต่แท้ที่จริงแล้วบุ๋มถ่ายละคร ถ่ายหนัง รายการสดสองรายการ ซีรีส์ ถ่ายงานพรีเซนเตอร์สี่ตัว งานผลิตภัณฑ์ของตัวเองอีกสามตัว ร้านข้าวแกงอีก ทำเยอะจนนักข่าวถามว่าแล้วเอาเวลาไหนเลี้ยงลูกคะ สารภาพโดยตรง พูดแบบเปิดใจเลย ตอนแรกคิดหนักมากว่าจะพูดดีไหม เพราะเราไม่อยากใช้สื่อตรงนี้มาพูดเรื่องของตัวเอง เดี๋ยวจะบอกว่าเอาข่าวตัวเองมาพูด แต่ในเมื่อนักข่าวตามเยอะมาก ขออนุญาตอธิบายตรงนี้เลยว่า ที่ผ่านมาไม่ได้ปิด เพียงแต่ว่าไม่มีใครทัก และเราอยากเล่นสนุกกับคนใกล้ตัวว่าเมื่อไหร่จะรู้ ซึ่งถ้าถามเราก็จะตอบ และมีหลายคนที่รู้ และเราก็ด้วยความภูมิใจ เราท้องธรรมชาติ และสิ่งที่เราไม่อยากเปิด เพราะว่าอายุ สี่สิบ กว่าแล้วท้อง ความเสี่ยงมันเยอะมาก ก็เลยยังไม่ได้เปิด จนกระทั่งต้องเช็คน้องให้สมบูรณ์ที่สุด รู้ตอนสี่เดือนกว่า เพราะตอนนั้นประจำเดือนมาไม่ปกติ ซึ่งหมอบอกว่าไม่ได้เป็นวัยทอง แต่เราท้อง
เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวใหม่ในทุกวัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ทันข่าวบันเทิง ข่าวเรื่องราวของคนดัง ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ